ສະບາຍດີ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุทุกคนเด้อ ตอนนี้เอื้อยก็ได้มาฮอดแล้วเนาะ หลังจากมื้ออื่นเช้าเราก็รอประมาณ ตอนนี้ก็เที่ยงหรือว่าก็บ่ายแล้วบ่ ก็หากะตื่นพี่น้องเอ้ย ง่วงนอนได้พักผ่อนแป๊บเดียว เอื้อยก็กำลังมาฮอด คนก็มาเฝ้านำเนาะ สิมีคนปาน
ดังพื้นดังไฟในเฮือนครัว
เด้ปาน อืม อืม อยากได้สุก อาหลานไปกินน้ำทะ ใช้แต่แม่มัน
เออเธอขี้ดัง
แม่เข้าห้องน้ำ เหรอ
กับปาน เอื้อยยังเข้าห้องน้ำอยู่เนาะ
เอาไพ่ไว้ไม่เยอะ
ก็ลูกมาส่งพี่น้องเอ้ย ลุงเรามาส่งเนาะ แล้วขี่รถใหญ่เรามาส่ง ของเต็มรถเลยพี่น้องตอนไป ของน้อยเดียวตอนมาของเต็มรถ <laughs> ไปหากันตื่นนอนเด้อสิง่วงๆนิดจักหน่อยบรรยากาศมันง่ายๆบ่นี่ อันนี้กำลังเตรียมหม้องนั่งหม้องนอนอยู่เนาะ หม้องเพิ่นสิอันนี้ เพิ่นสิดังฟืนแล้วก็ อันนี้ที่ตัวนี้นี่เป็นเอิ้นว่าสลึงเด้อพี่น้องสลึงนอน สำหรับแม่ม่านเนาะสำหรับคนออกลูกนั่นล่ะ
เออเอาหัน
ให้สบายเย็นนะ สบายแล้ว
เลย
มีแต่ขี้บ่ดู แล้ว ขี้ขี้ปวดท้องตาใหม่
ซื้อกาแฟมาเบิดเลยเนาะ
เออซื้อเบิดอะลูก
ไปเอาเงินมักน้อยๆดอน
อีหยัง จะตากับแม่มันหันตี
เจ้าวะ
เออ
<laughs> มันจะปากก็อีเมเนาะออกสื่อ เดี๋ยวมันจะหาป่าเนาะ
ได้
แต่ป่าเดี๋ยวต้องออกสื่อซอย
สิ
อิหยัง
กินกับหยัง
ซื้อศีลบ่นี่
โอ้คุณแม่
ถึงว่า
โน่อะ
โลเท่าไหร่เห็นป่ะ
โล70
70เนาะ
70พอดีจ่ายเขา300,000เท่าไหร่325,000
350,000
70พอดี 75เออเจ็ดเจ็ด
5โลบ่ 5โลก็350,000
เออ
70
325,000 75
เมียวได้นี่
บ่ได้ถ่ายคลิปมาบ่ซะ บ่ได้ถ่ายซ้ำ
ตายจังไหน เจ็บเนาะ
พวกนั้นได้สาวบักดอน อืม คิดชื่อบ่ทันได้ซ้ำเนาะ สาวปานเขาว่า <laughs> ชื่อปาน
ทานตะวัน
ชื่อปานจ้า FC คอมเมนต์มาว่าชื่อปาน
เราเห็นป่านนี่เนาะ
น้องปาน
อือฮึ
ตามดูสี เนาะ นี่มันมือตาแล้ว
มันกินหลายเฮ้ย
จักขวบ ข้าวปูไว้เถอะเฮ้ยใครจะมานั่ง
เอ้าย่านบันนี้ได้พอได้ปงของ ของจนหาบ่อนนั่งบ่ไหว
กูนั่งจังสิได้บ่เนี่ย
เอ๊ะสาดหน้าของเขาปู
เอามา
โอ้ เตรียมพื้นที่เนาะพี่น้อง
ได้เลยค่ะ
หันสาดเออสาดเนี่ยอยู่ในห้าง สาดก็บ่ได้ อะไรอันนั้นจะมีแต่ขี้ดินได้หน่อยสาดปูใหม่
อืม เออได้อีดอก
มาอีก
เอาของลงมาใส่นี่มา ของในเตียงหามันเตียงแล้วผีเอาอันนั้นที่อ่ะ
แล้วก็จำบ้านจะไม่
เต็ง โอ้ยจักสิเว้าอิหยังพี่น้อง <sighs> กำลังโอ้ ตอนนั้นก็ดังไฟพี่น้อง เลอะๆเลอะๆตื่นนอนพี่น้องบ่จักสิเว้าเว้ย ถ่ายไปซื่อๆก็ได้เนาะ เป็นเลอะๆเลอะๆ
นั่นแหละจังบ่า
นั่งไฟกินน้ำร้อนเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย ผิงไฟยามร้อนเนาะ เพราะมันร้อน
โอเคจะมาห่อ
<laughs> ซื้อหมอกซื้อหมากมาไว้ให้เพิ่นเคี้ยวเนาะสำหรับไผที่เพิ่นมาตุ้มมาโฮมมาอุ่นนี่แหละพี่น้องสุกข้าวเพิ่นก็มา หลายคนเพิ่นก็มาอีกบัดนั้น ยามแลงพู้นแหละเพิ่นสิมาหลายเนาะ งานกรรมเพิ่นเอิ้นว่างานกรรมเนาะ
อันแรกข่อยว่าคันบ่เอามาพี่
เขามาครัวเราก็สิเฮ็ดอาหารเนาะพี่น้องเนาะ นึ่งข้าวแหน่ เฮ็ดกินแหน่ เออเพิ่นกินข้าวเพล
ไปเก็บผักเลยเด้อ
ผักอิหยัง
ผักหอมเฮานี่มาซอยใส่ก้อยใส่
เก็บผักหอมปอมหอมบัว
ผักข้างอยู่พู้นพี่น้อง นี่ ผักอยู่ข้างนอก แล้วก็ไปเก็บก่อนนะพี่น้องเด้อ ป๊าดตอนนี้ก็คนมาหลายเนาะพี่น้องเนาะ ชาวบ้านเนี่ยเพิ่นมานี่ มาอบมาอุ่นนี่แหละพี่น้องมาอยู่นำกันมาเฝ้า ฮ่าฮ่า นี่เนาะนอนไฟแล้วบัดนี้ เออเฮ้อ ฝากขอบใจอันนั้นเด้อ จาก คุณอำพลออนถั่วเนาะอันฝากเงินมาผูกแขนหลานเนาะ 1,000 บาท เห็นบ่แล้วโอนเข้าบัญชีเจ้า
บ่ทันได้เบิ่ง
1,100ขอบคุณหลายๆเด้อ
เอามุ้งไปกลางให้มันแน่
หลานน้อย หาเงินมาผูกแขนแหน่ติ อ้ายนะ
เอา บ่ได้กลางมุ้งมันสิเดือ
ให้ทำเอาสิ สิกลางวะเนี่ย
มันบ่ทันฮอดกลางคืน
ดึง
พึ่งแน่พึ่งแล้วก็ดึงขึ้น
ดึงแห้ง
พึ่งแล้วก็ดึงขึ้น มันแคบบ่ได้ค่ะต้องให้อันนี้ผัดบ่อนแม่มันนอน
เด้พอดีอยู่
เอา ห่มมันโพกใบหน้ามันแดดตีนมัน
ว่าวัดเด้พี่น้อง อยู่ต่ำเนาะก็ไปติดตามที่ช่องไทยก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามื้ออื่นบ่าวสุขสิไปสะหวันนะเขตเนาะไป2มื้อเอง เวียกงานก็หลายเนาะแต่ว่า <coughs> มันเดี๋ยวเราสิอธิบายมื้ออื่นเนาะว่าจั่งใดเราต้องได้ไปหั้นนะ ควัน ມັນກົດບໍ່ໄດ້ບາງຢ່າງນີ້ ມັນປິດເອງ ມັນຄືປິດເອງມັນວະ ຈັກໄດ້ບໍ່ໄດ້ບາງຢ່າງນີ້ມາເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ กินข้าวเด้อ กินข้าวเพลพี่น้อง เฮ็ดลาบกินเนาะ ลาบซี้น โอ้เพิ่นมาเล่นนำก็กินนำกันเนาะ สามหม้อง อยู่เทิงแน่เนาะ พวกผู้ใหญ่เพิ่นก็มาเฝ้า
รอนอยู่ เป็นทะดอนเอ้ย
ให้มันเงียบเหงาเนาะพี่น้อง ตาคันหมาก
ยังบ่ได้ โอ้แม่เฒ่านี่ยังเก่งกว่าไหน
หลอดไฟอยู่เทิงก็ขาดนะของข่อยฮะ ของข่อยก็ขาดได้อยู่เทิงนะหลอดไฟ แต่เฮิงนะ วันนั้นจังจีต่อไหมบัดมาแต่สวรรค์ ชื่อดอทแห้งๆมามันจังอันนี้ จังหุ่ง
กำลังจะตลอดไฟ
เส้นไปใส่ฮะ
ฮะ
เส้นไปใส่
นั่นแหละบักเต้มันไป
ก็ถือว่าไม่ใช่เหรอ ฮะ
เทนเทน เทนมาแม่มากินข้าวนี่มาไป
แม่นเส้นอันนั้น <laughs> เส้นลูกแม่ปุ้ยพี่
ฮะ บ่ฮะกับลูกแม่ปุ้ยหันเดี๋ยว มันกินมันบ่กิน
ยาแล้ว
คุณเส้นตัวนะคุณ
ใช้บุญซีเด้อบ่ได้กินข้าวจะบ่ อะไร ปลาเผาเด้อเดี๋ยวเฮ้ยเออ ปลาเผาปลาเผา
ง่วงนอนแห้งๆแล้วสิบอกอิหยัง
บุกแล้วแบบอยู่
ง่วงนอนหลาย
ปีนาก็ไม่เท่า
บ่
แต่สิเอาว่าปีหน้าฮะ
เอาเลย
เอาแล้วบ่
เอา
จักเดือนนะ
อีนิงนะ อีนิงอี
โอ้
บอกก็ยิง แม่เจ้าต้องกินแท้เขา ได้บ่ฮะ โอ้เขากินอยู่นะ
หมอเกมสิได้น้องอีกเนาะหมอเกมเนาะ
โอ้เขาจะมาอันตราย
มาลูก เออกินตัวไหน บ่อยาก อยากอีหยังมา
And
ไป
อินดี้ อินดี้ มาพี่มาพี่ มาพี่มาพี่ อ่า
มือพักกัน
เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้แล้วบัดนี้ ถ้าติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อติดตามนำน้องนำนุ่งนำเอื้อยนำอ้ายเพิ่นแหละพี่น้อง ติดตามได้เด้อในช่องใดก็ได้พี่น้องเอ้ย
กินตก
บ๊ายบายพี่น้อง
อันน่ะ
<laughs> บ่าวสุกก็คือคนแบบอันนี้นี่เนาะ เว้าจักจั่งใดอยากนอนแรงพี่น้องเอ้ย เจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย